สวัสดีครับวงนกเขาใหญ่ลพบุรีชมเจ้าแลมโบ้ครับนี่ FC ได้ดูได้ชมครับ กำลังคึกครับ ฝนตกใบใหม่ๆครับกำลังห้าวครับ เจ้าแลมโบ้หนึ่งกุกครับ ลูกผสมครับ นกต่อสายไฟพุ่มไม้ได้ครับตัวนี้ ฟังกันมายาวๆครับ เจ้าแลมโบ้ครับ FC ได้ดูได้ชมครับกันยาวๆครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับนกต่อว่านกต่อครับ นกกลุ่มว่านกกลุ่มนกหัดว่านกหัดครับไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับ นี่ สนใจอะไรก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีครับราคาไม่แพงอย่างคุณคิดครับ แพงไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะช่วงนี้โควิดครับ นี่ครับ FC ได้ดูได้ชมครับ เจ้าแลมโบ้ครับผม ฝนตกไปใหม่ๆกำลังห้าวครับนี่ กุกเดียวครับตัวนี้ มาดูตัวนี้ครับนี่กำลังอุ่นเครื่องอยู่ครับนี่ ครับนี่นกต่อว่านกต่อครับนกกลุ่มว่านกกลุ่มครับนกหัดว่านกหัดครับนี่ครับ ตัวนี้สายชนครับ FC ได้ดูได้ชมครับ ครับดูเจ้าสายชนครับ อุ่นเครื่องหน่อยครับ เคาะสนิมหน่อยเคาะสนิมหน่อยครับเจ้าสายชนครับ นี่ นี่ครับเจ้าแลมโบ้ครับนี่ครับนี่ FC ได้ดูได้ชมครับเดี๋ยวลงตูดนี่ครับ นี่ครับนี่ลงแล้วนี่ครับนี่ กำลังคึกกำลังห้าวสนใจก็โทรหานกเขายาบุรีครับจะได้จัดส่งครับตอนนี้ส่งทั่ว ไทยทั่วประเทศครับตอนนี้ครับส่งได้ครับถ้าส่งไม่ได้จะบอกครับ ครับ ไม่ต้องกลัวผมโกงครับ แต่ช้านิดหน่อยก็บางทีรถ ก็โทรมาว่าลงไม่ได้ครับนกก็ติดกรงก่อนครับดีว่าติดกล่องครับติดกล่องมันอึดอัดครับแต่อันตรายครับติดกล่องติดกรงนี่ปลอดภัยครับไม่ต้องกลัวครับ คุณโอนเงินให้ผมปุ๊บ ผมส่งปั๊บ ตัวไหนตัวนั้นครับไม่มีการเปลี่ยนตัวครับ เราซื้อตรงซื้อสัตว์กันดีฝ่าครับ เงินไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็หมดครับความจริงใจครับอยู่ได้นานครับ อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่เจ้าแลมโบ้กับสายชนนี่ เดี๋ยวไก่ก็มากวนครับนี่ครับนี่ครับไก่แจ้สวยๆชอบมากวนครับไม่รู้เป็นไงครับวางนกไว้ชอบไก่ชอบมัน เดิน ครับอย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับสวัสดีครับ